เมื่อก่อนที่หลวงพ่อจะเจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่ออ่าน ตรงนี้แล้วงงเลย เจ้าชายสิทธัตถะตอนเด็กๆได้ปฐมฌาน อันนี้ถูก ไปฝึกกับฤาษีนะก็ได้ฌานตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8ท่านว่าไม่ใช่ จะได้ฌาน7ฌาน8อะไรมันก็ต้องผ่านฌาน1มาก่อน ทำไมท่านว่ามันไม่ใช่ ไม่เข้าใจ สมาธิมีหลายประเภท สมาธิที่เพ่งจ้องนะมุ่งไปที่ความสงบเนี่ยอันหนึ่ง สมาธิ ที่ฝึกแล้วจิตตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอีกอันหนึ่ง มันคนละแบบกัน งั้นไม่ใช่ นั่งสมาธิไปเรื่อยๆจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ถ้านั่งสมาธิแล้วบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าก็ได้ ฤาษีเขานั่งสมาธิเป็นก่อนอีก แต่สมาธิ แบบของพระพุทธเจ้าเนี่ยคนอื่นไม่รู้จัก เขารู้จักแต่สมาธิชนิดที่เพ่งอารมณ์ เพ่งอยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง จิตสงบแนบแน่นอยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง รู้จักแต่สมาธิอย่างนั้น สมาธิที่จิตสามารถตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้อารมณ์เนี่ย เขาไม่รู้จักกัน สมาธิที่เพ่งจ้องนะจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่ง มีจิตเป็นหนึ่ง ไม่วอกแวกไปไหนเลยมีอารมณ์เป็นหนึ่ง รู้อยู่ในอารมณ์อันเดียว แต่สมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยจิตเป็นหนึ่ง อารมณ์เป็นแสนเป็นล้านก็ได้ เห็นอารมณ์มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเลยจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู เนี่ยสมาธิมันแตกต่างกันอย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่จิตเป็นหนึ่งนะเข้าคู่กับอารมณ์เป็นหนึ่งเข้าไปแนบกันอยู่ อันนี้จิตก็สงบอยู่เฉยๆ ไม่มีทางบรรลุมรรคผลอะไรหรอก ดีไม่ดีตอน สงบอยู่นะตอนมันถอยออกมานิดหนึ่งนะ ออกจากอัปปนามาอยู่ในอุปจารสมาธินะ เนี่ยเกิดนิมิตเกิดอะไรพวกนี้ หลงไปเลย หลง เที่ยวดูโน่นดูนี่นะ รู้อดีตรู้อนาคต รู้ว่าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนอะไรแบบนี้ รู้วาระจิตคนอื่น มีหูทิพย์นะ ขนาดผีคุยกันยังได้ยินเลยนะ มีตาทิพย์เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น เนี่ยสมาธินะพอมันถอนนี้ออกมาแล้วจากอัปปนาแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย มันเคยชินที่จะออกรู้ออกเห็นอะไรมันก็ไป มันไม่ใช่ทาง มันหลงอารมณ์เป็นสมาธิที่หลงอารมณ์ สมาธิของพระพุทธเจ้าไม่หลงอารมณ์นะ ตั้งมั่นอยู่เหนืออารมณ์ เหมือนดูมาจากที่สูง ยืนอยู่บน ตึกเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในถนน ตัวไม่หล่นลงไปอยู่ในถนน รถไม่ได้มีคันเดียวใช่ไหมเดี๋ยวคันนั้นมาเดี๋ยวคันนี้มาอะไรเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ ไม่ใช่สงบนิ่งอยู่ในอารมณ์อันใดหนึ่ง เนี่ยถ้าเราแยกแยะไม่ออกนะก็ไม่เข้าใจหรอก ทำไม ทำสมาธินะเราไม่ได้มรรคผล ทำไมสมาธิของพระพุทธเจ้า ได้มรรคได้ผล ก็ต้องค่อยๆฝึกเอานะค่อยๆสังเกตเอา ถ้าเราให้ความสำคัญกับอารมณ์เป็นหลัก เราจะได้สมาธิชนิดสงบ ถ้าเราให้ความสำคัญกับจิตใจของตนเองนะเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่น อย่างเรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะไรเนี่ยหลวงพ่อทำมาแต่เด็กนะหายใจเนี่ย จิตมันแนบลงไปในลม ว่าลมมันระงับเป็นแสงสว่างจิตก็ไปแนบอยู่กับแสงสว่างอะไรเงี้ย แล้วก็ใจก็ฟุ้งออกรู้โน่นรู้นี่อะไรเงี้ยหาสาระไม่ได้ สมาธิอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไร